เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวสังคมโซเชียลนิวส์ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์แล้วค่ะพี่หนุ่ย
ครับนะจะพาไปไหนกันบ้างล่ะมีหลายเรื่องนะ
แน่นอนที่สุดซุปตาพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไทย
มางานของธนาคารไทยพาณิชย์ระเบิดความมันกันสุดยอดเลยนะ
ใช่ค่ะก็คือเขามีคอนเซปต์ที่ว่าทุกปีนะคะถ้าจะดูคอนเสิร์ตเบิร์ดก่อนใครต้องดูในรอบของธนาคารไทยพาณิชย์
อืม อืม อื
ปีนี้พี่เบิร์ดก็มาอาสาสนุกก่อนกับไทยพาณิชย์อีกเช่นเคยนะคะแล้วก็มีทั้งบรรดาดาราคนดังเซเลบไปร่วมงานกันมากมายไปชมกันค่ะ
ม ครับ อืมอืมอืม อืมอืมครับ
กลับมาสร้างความสนุกสนานและความประทับใจให้ลูกค้าอีกครั้งสำหรับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ที่อาสาจับมือกับซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์มอบของขวัญสุดพิเศษให้ลูกค้าธนาคาร ที่ได้เปิดม่านความมันก่อนใคร ในคอนเสิร์ตเบิร์ดอาสาสนุกก่อนใครกับไทยพาณิชย์ที่ Impact Arena เมืองทองธานี และการเปิดฉากความสนุกสนานในครั้งนี้ป๋าเบิร์ดก็ได้จัดเต็ม เพลงมันๆอย่างไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย จึงทำให้แฟนเพลงได้ร้องและเต้นนานนับสิบเพลง ตั้งแต่อัลบั้มเก่าจนถึงอัลบั้มใหม่ล่าสุด ก่อนจะเบรกด้วยเพลงซึ้งๆ ช้าๆ ให้กับแฟนเพลงได้ซึ้งกันทั้งหอ และสำหรับไฮไลท์ที่สำคัญก็ต้องยกให้สามแขกรับเชิญพิเศษที่เป็นถึงนางเอกร้อยล้าน ทั้ง สาม รุ่น สาม สไตล์อย่างนกสินใจเปล่งพานิช คริสหอวัง และหนูนาหนึ่งธิดาโสพล ซึ่งทั้ง สาม คนได้ออกมาโชว์ลวดลายทั้งร้องทั้งเต้นแบบไม่ให้แฟนๆได้ผิดหวัง
ในแต่ละปีนะคะทางธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเนี่ยก็จะจัดคอนเสิร์ตพิเศษนะคะก็คือมีเงินก็ซื้อไม่ได้ฉะนั้นคอนเสิร์ตวันนี้เป็นคอนเสิร์ตเบิร์ดอาสาพาสนุกเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตที่เราจัดให้กับลูกค้าโดยเฉพาะแถมได้ดูก่อนใครจากไทยพาณิชย์นะคะวันนี้คุณโก้เองเนี่ยก็เป็นลูกค้าของเราคุณโก้รู้สึกว่าไงคะอยากให้แสดงความรู้สึกว่าในฐานะที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยจะได้ดูคอนเสิร์ตตลอดเวลาและเป็นคอนเสิร์ตชั้นหนึ่งเลยใช่ไหม
รู้สึกว่าเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้นะครับ คือว่าเราต้องเป็นลูกค้าของไทยพาณิชย์ แล้วก็มาร่วมงานอย่างนี้ทุกๆ ปี ไทยพาณิชย์ก็จะหาอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ของดีๆ ที่เรียกได้ว่าใครที่เป็นสมาชิกหรือเป็นครอบครัวไทยพาณิชย์เนี่ยก็คือ Exclusive จริงๆ ครับ บอกได้เลยว่าใครที่ไม่ได้เป็นนะครับ
จ้า
หรือว่าใครที่เป็นอยู่ต้องแบบว่าเหนียวแน่นแล้วก็รีบเข้ามาเป็นครอบครัวกับเราครับ
ดีใจค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มาดูคอนเสิร์ตก็ดีใจค่ะที่ว่าทางไทยพาณิชย์มีกิจกรรมอย่างนี้ให้ร่วมก็อยากให้มีอีกค่ะ
ต้องขอบคุณกับทาง เอส ซี บี นะคะที่ทำให้เราได้มีโอกาส มาดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก่อนใครแล้วก็เป็นครั้งแรกของครอบครัวเราจริงๆที่มาดูคอนเสิร์ตนะคะ
จากเป็นคนที่เคยใช้ชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าไม่แกล้งเจอเธอดู อยากลองคบแก้เซ็งใจจะคำว่ารักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆกันไหมไหมดูใจฉันดู รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so สักตาย ไม่คิดจะได้อยากจะน้ำตาออกมา ขอเสียงหน่อยเร็วสามชั้นเลย ต่อ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้าง ลำพังกับความอ้างว้างมองแสงลำไรของดวงตะวันจะลับไป มองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาเดือนยังนิ่งนับเดือนที่มีที่ดีที่สุดคือมองข้าง เงาเงาหนึ่งคนที่กลับมาก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะทำไม่มีหาตา สักคน เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคน ดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 พอเวลาที่รักรักจริงมันมาไม่มีตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากก็เลยเสียดาย มันปวดใจจะบอกใครก็ไม่เชื่อ เพราะรักเองเจ็บเองอยู่คนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำเดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบเชื่อว่าต้องทำเจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียว เพราะเวลาที่เรารักจริงมันมาไม่มีตอนเธอมาทิ้งไป ไม่ใช่ของเราแท้จริง จะแอบยิ่งรักยิ่งปานใด อยากที่จะสนใจคงคงไม่ห่างเพศไปรักกันไปทำให้คลาดคลา คู่ ถึงอยู่แสนไกล คงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุรา ไม่ว่าใครใคร
เรียกได้ว่า งานนี้ลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ต่างก็ได้เต็มอิ่มกับความสนุกสนาน และความซาบซึ้งกับบทเพลงตลอดทั้งคอนเสิร์ต โดยไทยพาณิชย์ได้ให้คำมั่นกับลูกค้าว่า พร้อมจะทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดทั้งปี และกิจกรรมครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้น เราคงต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ